กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้จะเป็นการสั่งให้หุ่นของเราเลี้ยวขวานะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คลิกที่ Side to แกนนะคะ จากนั้นเลือก KidBright Robot นะคะ เลือกสไลด์บทเรียนที่ 5 นะคะ เรื่องรู้จักหุ่น เราจะใช้หุ่นตัวนี้นะคะ เราจะสั่งให้หุ่นของเราเนี่ยเลี้ยวขวาโดยหมุนล้อซ้ายข้างเดียวนะคะ หมายความว่ามอเตอร์ด้านถ้าเลี้ยวขวาให้มอเตอร์ด้านขวาเนี่ยหยุดหมุน แล้วมอเตอร์ด้านซ้ายเนี่ยเลี้ยวนะคะ โค้ดมีดังนี้ค่ะ ต้องสั่ง Set up KB Extend ก่อนนะคะ จากนั้นก็เลือกมอเตอร์ Turn Right นะคะ เราจำกัดแค่ 50% พอ เราจะไม่ให้มอเตอร์เราหมุนเร็วขนาดนั้น แล้วก็ delay สัก 500 จากนั้นก็เลือก Stop Moving CH off นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กลับมาที่โปรแกรม KidBright นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะการสั่งให้หุ่นเลี้ยวขวา โดยมอเตอร์ขวาหยุดแล้วมอเตอร์ซ้ายหมุนนะคะ เลือก KB Extend จากนั้น Set up KB Extend ประกาศไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเลือกมอเตอร์นะคะ มอเตอร์ Turn ตรงนี้ จากนั้นเลือก Right นะคะ speed แค่ 50% เลือก Time Delay ของเราเอาเป็น 500 millisecond นะคะ จากนั้นเลือก KB Extend เลือกตรงมอเตอร์ เลือก Stop Moving CH off แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามอเตอร์จะหมุนขวาแล้วการเลี้ยวขวามอเตอร์ขวาหยุดหมุนแล้วมอเตอร์ซ้ายเดินเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเราใช้ delay 500 แล้วให้หมุนเนี่ยหุ่นเราจะเป็นยังไงนะคะเลี้ยวขวาโดยมอเตอร์ขวาหยุดหมุนแล้วมอเตอร์ซ้ายเลี้ยวนะคะ อย่าลืมกดสวิตช์เปิดนะคะ นี้นะคะ เรามาดูอีกรอบนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาลองให้หุ่นของเราเนี่ยหมุนที่ 90 องศาดูนะคะ เมื่อกี้คลิปก่อนหน้าเนี่ยเราใช้ประมาณ 1,500 นะคะ เดี๋ยวเราลองมาโค้ดที่ delay 1,500 ว่าหุ่นของเราจะหมุน 90 องศาเลยไหมนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ กลับมาดูกันนะคะว่าตอนนี้เราจะใส่ delay ของเราเนี่ยจาก 500 เนี่ยเป็น 1,500 หุ่นของเราจะเลี้ยวขวาไหมนะคะ แบบ 90 องศาเลยไหมนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ เราลอง compile ดูนะคะ กลับมาแล้วนะคะ เราใช้ delay ที่ 1,500 นะคะ ตอนนี้ลองดูกันนะคะ คำสั่ง TurnRight ก็คือล้อขวาหยุด ล้อซ้ายหมุนนะคะ กดลองดูนะคะ ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าถ้าใส่ delay ประมาณ 1,500 มอเตอร์ของเราเนี่ย ไอเลี้ยวขวาของเราเนี่ยจะพอดีเลยประมาณนี้นะคะ คือล้อขวาหยุดหมุนแล้วล้อซ้ายขยับนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าหุ่นของเราจะทำงานยังไงต่อนะคะ สวัสดีค่ะ